ก็ขอโอกาสครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระคณะสงฆ์ทุกรูปขอเจริญพรญาติโยมที่มาในงานทำบุญในวันที่ 31 เนาะ ธันวาคมพุทธศักราช พ.ศ. 2567 เป็นวันสุดท้ายของปีนี้ ท่านเจ้าวาดท่านให้กล่าวธรรมะก่อนฉัน สัก 20 นาทีวันนี้ก็เป็นวันสำคัญเกี่ยวกับงานของเรา คุณยายสมใจเบ้าเงิน อายุ 96 ปี 1 เดือน 22 วัน ได้จากพวกเราไป พวกเราเป็นลูกเป็นหลานเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้อง ตลอดถึงพระเจ้าพระสงฆ์ก็ได้มาร่วมระลึกถึง คุณงามความดี ของคุณยายที่จากพวกเราไป แล้วก็มาแสดงออกซึ่ง การเคารพการทำบุญอุทิศตามหลักในทางพระพุทธศาสนาคุณยายเป็นบุคคลสำคัญในทางพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะวัดป่าดอยธรรมประทีปสมัยก่อนอาตมาได้มาจำพรรษาอยู่ที่นี่3 พรรษา ถ้าจำไม่ผิดก็คือพ.ศ. 32 33 34 ออกจากวัดดอยธรรมประทีปไปอยู่ที่จังหวัดตากกับวันที่8 ธันวาคม พ.ศ. 34 จนถึงปัจจุบันนี้ ทีนี้ได้ยินข่าวคุณยายสมใจ หลวงพ่อบัณฑิตท่านไลน์โทรบอกว่าเสียแล้ว มาช่วงบ่ายวันนี้ มาถึงกับ 3 ทุ่มกว่ารีบมาทางโน้นก็มีงานเกี่ยวกับงานศพเหมือนกันเสร็จทางโน้นแล้วก็รีบมาทีนี้วันนี้ท่านก็เลยให้พูดสัก20 นาที เราก็มาระลึกถึงคุณงามความดีของคุณยาย ที่ท่านได้สร้างประโยชน์ทั้งทางโลกทางธรรม วัดป่าดอยธรรมประทีปนี่ก็เป็นพิเศษอยู่ตั้งแต่อาตมามาอยู่3 ปี มาจังหันทุกวันทุกวัน มากับหลานโอเล่คนหนึ่งนอกผู้หญิงจำไม่ได้หรอกเพราะมันแต่ก่อน <laughs> ไม่รู้จักชื่อตัวเล็กๆมาทุกวันทุกวันไม่ใช่มาจังหันอย่างเดียวนะมาล้างถ้วยล้างจานจนเสร็จทุกอย่างถึงกลับทำสม่ำเสมอในช่วง3 ปีที่ได้เห็นคุณงามความดีของคุณยายที่เอาใจใส่เกี่ยวกับวัดวาศาสนา ต่อมาก็ลูกหลานญาติพี่น้องเข้ามาที่หลัง มาทำตามแบบอย่างที่คุณยายพาทำมาอันนี้แหละโยมในเมื่อจากพวกเราไปแล้วเราก็มาระลึกถึงคุณงามความดีที่จริงนะมีมากกว่านี้ไม่ใช่เท่านี้นะมีมากโย เกี่ยวกับดูแลลูกหลานอบรมลูกหลานญาติพี่น้อง จนมีหลักมีฐานมั่นคง ดูแลตนเองได้เลี้ยงครอบครัวได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานได้คุณยายเป็นแบบเป็นอย่าง อายุ96 ปีนี่ก็ไม่ใช่น้อย แล้วญาติพี่น้องก็เอาใจใส่ในการอุปถากมาก็ไปเยี่ยมหลายครั้งอยู่ที่ปั๊มน้ำมัน เอาใจใส่จนถึงวันละสุดท้าย อันนี้แหละที่ว่าบุพการีกตัญญูกตเวทีนี่บุคคลหาได้ยากสองอย่าง บุพการีผู้ทำอุปการะก่อนคือ พ่อแม่เรา กตัญญูนี่ผู้ที่รู้คุณแล้วก็รู้จักตอบแทนของคุณพ่อคุณแม่ของคุณยายแล้วก็ตอบแทน คำว่าตอบแทนนี้มันก็มีหลายอย่างตอบแทนด้วยอามิตรสิ่งของอุปถัมภ์อุปถากอาบน้ำป้อนข้าวนี่ส่วนหนึ่งการปฏิบัติธรรมหรือแนะนำให้พ่อให้แม่เราเนี่ยเข้ามาถึงศีลถึงธรรมตามหลักในทางพุทธศาสนาพ่อแม่ไม่มีศรัทธาก็สามารถแนะนำพ่อแม่ ให้มีศรัทธาพ่อแม่ไม่มีศีลก็ แนะนำให้พ่อแม่ มีศีล แล้วก็ไม่เคยได้ยินได้ฟังธรรมะก็สามารถแนะนำให้มาฟังเทศน์ฟังธรรมมาปฏิบัติธรรมมาสวดมนต์ทำวัดพ่อแม่ไม่มีปัญญาก็สามารถแนะนำให้พ่อแม่ให้มีสติมีปัญญา เข้าถึงศีลถึงธรรมได้นี่แหละเป็นการตอบแทนในทางพระพุทธศาสนา ฉะนั้นลูกเต้าเหล่าหลานก็เปิดโอกาสให้คุณยายได้เข้าวัดคือไม่หวง ไม่ให้อยู่บ้านอย่างเดียวให้มาช่วยอุปถาก พระเจ้าพระสงฆ์ที่วัดถ้าภาษาหนึ่งเขาเรียกว่าให้มาบวชถ้าโยมไม่ได้บวชก็มารักษาศีลมาภาวนาบวชทางด้านจิตใจ ถ้ามีลูกชายก็เอามาบวชเณรบวชพระอย่างนี้ก็เป็นการตอบบุญแทนคุณในทางพระพุทธศาสนาอย่างหนึ่ง ตอบบุญแทนคุณทางการให้ข้าวให้น้ำให้ที่อยู่ที่อาศัยอุปถัมภ์ถากนั่นก็เราก็ทำอยู่เป็นประจำในเมื่อท่านจากไปแล้วก็มาระลึกถึงคุณงามความดีของท่านเราก็มาทำบุญอุทิศให้ทุกวันทุกวัน นิมนต์พระมาก็มาสวดอภิธรรมเอายอดธรรมมาสวดอภิธรรมคือธรรมอันยิ่งใหญ่ธรรมะธรรมดาเนี่ยมันยังไม่ยิ่งใหญ่พอต้องเอาขั้นอภิธรรม ขั้นมาติกาเอาแม่บทใหญ่ๆเอาแม่ธรรมมาสวดมาแสดงเพื่อตอบบุญแทนคุณของบิดามารดาอันนี้แหละเป็นการทำบุญที่ถูกต้องตามหลักในทางพระพุทธศาสนาฉะนั้นครูบาอาจารย์ท่านจึงสวดให้เราฟังว่าอาทาสิเมอากาสิเมยติมิตาสขาจเม เปตนังทักขินังทัชชาบุเพกตามนุสลัง บุคคลมาระลึกถึงอุปการะอันชนอื่นทำเล่าเจตตนว่าผู้นี้ได้ให้สิ่งนี้แก่เรา ผู้นี้ได้ทำกิจนี้ของเราผู้นี้เป็นญาติเราเป็นมิตรเราเป็นสหายเรา ควรให้ทักษิณาทานเพื่อผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้ว ท่านว่าอย่างนี้ คนนี้ได้ทำจิตนี้แก่เราให้สิ่งนี้แก่เราคนที่เป็นญาติเราเป็นมิตรเราเป็นสหายเรา ต้องมีข้อใดข้อหนึ่งนั่นแหละ หรือมีทุกๆข้อนะเคยให้ถ้าเป็นลูกแม่เราเนี่ยให้ชีวิตเราได้เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์เพราะพุทธศาสนาเนี่ยได้ทำจิตนี้แก่เราได้เลี้ยงเราให้สติให้ปัญญาการศึกษาแล้วก็ให้ที่บ้านที่ดินทุกสิ่งทุกอย่างให้หมดนั่นแหละทั้งกายทั้งใจการ32เนี่ยเป็นของพ่อของแม่ ผมเตละเส้นขนเตละเส้นเนี่ยของพ่อของแม่ทีนี้ถ้าเราเคารพพ่อเคารพแม่แล้วก็ต้องดูแลตัวเราเนี่ยให้มันดี ปฏิบัติตัวเราให้มันดีในทางพระพุทธศาสนา อันนี้แหละเป็นการระลึกถึงและทำบุญอุทิศไปให้ว่าผู้นี้ได้ให้สิ่งนี้แก่เราได้ทำจิตนี้แก่เราผู้นี้เป็นญาติเราเป็นมิตรเราเป็นสหายเราเป็นเพื่อนเรา ดังนี้ควรให้ทักษิณาทานเพื่อผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้ว ทีนี้ท่านก็กล่าวไปอีกว่าการเศร้าโศกพิไรรำพันก็ดีท่านว่ามันไม่เป็นประโยชน์แก่ญาติทั้งหลายผู้ละโลกนี้ไปแล้ว ทำยังไงถึงจะเป็นประโยชน์กันนิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์มาร่วมงาน มาสวดอภิธรรมมาให้ศีลให้พรเวลาเราทำบุญก็ทำบุญผ่านพระสงฆ์อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กำลังแห่งภิกษุทั้งหลายภิกษุสงฆ์ทั้งหลายท่านมาเพิ่มให้ทีนี้ตุมเหหิปุญญังปสุตังอนัมปกติบุญไม่น้อยเราได้ขวนขวายแล้วบุญไม่น้อยนะที่เราทำนี่เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้คุณยายสมใจอันนี้ทำถูกต้องตามหลักในทางพระพุทธศาสนาเพียงแต่ว่า ยังไม่อธิบายให้ฟัง ถ้าอธิบายให้ฟังก็เป็นลักษณะอย่างนี้พระเจ้าพระสงฆ์ท่านมาเพิ่มกำลังบุญกำลังกุศล มีอานุภาพมากนะเราทำบุญทำกุศลผ่านพระสงฆ์นะ ท่านถึงได้อุปโลกเพื่อให้มันบริสุทธิ์นั่นแหละแจกแบ่งกันให้บริสุทธิ์ให้ถูกต้องตามพระธรรมวินัย ตุมเหหิปุญญังปสุตังอนาปกติบุญไม่น้อยเราได้ค้นขวยแล้วดังนี้กุทิศส่วนกุศลอันนี้แหละไปให้คุณยายสมใจเบ้าเงินอยู่ที่ไหนก็มารับรู้รับทราบแล้วมาอนุโมทนา ถ้าตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีสุขแล้วก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป โดยบุญโดยกุศลญาติพี่น้องลูกเต้าเหล่าหลานตลอดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ที่วัดป่าดอยธรรมประทีปมีหลวงพ่อพระครูวิจารณ์พระวัดเป็นเจ้าวาดที่นี่ มาบำเพ็ญอยู่ที่นี่ <laughs> วันนี้เป็นวันสุดท้าย ก็ขอให้ได้รับอานิสงส์บุญกุศลที่ทำบุญอุทิศให้ทุกวันทุกวัน ฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพได้บรรยายมาสมควรเจเวลาขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้